เป็นหนุมานที่หลวงปู่หล่ำได้เสกไว้ ตามฤกษ์ตามยามที่ท่านเรียนมาก็คือ12 ปีจะสร้างครั้งหนึ่งเราก็เลยเอา งานเนี้ยออกมาก็คือมีอย่างละ100พิมพ์ใหญ่100พิมพ์เล็ก100นะก็พิมพ์ใหญ่ก็เป็นเนื้อไม้ มะยมตายพาย พิมพ์เล็กก็เป็นไม้ดำดงนะอันนี้ในส่วนของ หนุมานที่เอามาให้ร่วมสมทบทุนในการสร้างมณฑปสายของหลวงปู่หล่ำเนี่ยนะ12 ปีจึงจะสร้างครั้งหนึ่ง คือพูดง่ายๆก็คือสร้างตามวันเกิดหนุมาน วันอังคารขึ้น3ค่ำเดือน3ปีขานเนี่ยก็เลิกก็จะมาตามประมาณนี้แล้วก็ ในยุคแรก สร้างเมื่อปี 2529ถ้าเราเห็นในรูป ที่ท่าน หรือเหมือนกสิณไฟนะเป็นลำแสงขึ้นมาเนี่ยก็คือปลุกเสกรุ่นนี้รุ่น ปี 29เนี่ยปลุกเสกที่เขาสบกหรือเขาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปธุดงค์แล้วก็เจอพ่อปู่ฤาษีอุทกดาบสและ เจ้าแม่คุณเขียวเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้กับรุ่นเนี่ย นั่งยองๆเนี่ย อุดผงอาจยองๆเหมือนหลวงปู่ทิมหรือหลายๆเกจินะแต่ว่าต้องดูข้างล่างอุดผงนี่แล้วก็จานยัน จานยันเป็นออกจากเนื้อตะกั่วมั้ง เป็นหนุมานนั่งยอง รุ่นแรกปี 29ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มั่นใจว่าเขาบอกว่ายุคแรกๆแหละยุคต้นๆแต่ไม่มั่นใจอันนี้เป็นเนื้อผงแต่ดูที่ยันด้านหลัง ยันแบบ ยันประจำตัวหลวงปู่ แต่ยังไม่ได้ยืนยันว่ายุคไหนแน่แต่ว่า แต่อันเนี้ย ที่รู้เลยคือรุ่นหนึ่งนะปี 29ถัดจากนั้นมาอีก12 ปีคือปี 42แต่ต้องไล่ตามเดือนไทยปีไทยนะไม่มา ปีที่2เนี่ยหลวงปู่ได้ให้ลูกศิษย์ไปหาไม้ลากลักซ้อนหันตะวันออกนะ ลากลักซ้อนเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ สร้างได้อย่างอันเนี้ยองค์ใหญ่น่าจะห้าตัวมั้ง องค์เล็กเนี่ยน่าจะ108หรือเท่าไหร่เนี่ย100เศษๆนี่แหละ119หรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่ว่าหลักร้อย ไม้ลากลักซ้อน แล้วในตอนนั้นก็สร้างเป็น แบบเพื่อหล่อโบราณ หนุมาน นั่งสมาธิแบบหล่อโบราณมันก็จะออกไม่ค่อยสวย หัวก็ไม่ค่อยสวยนะรูปร่างแต่ว่าที่สังเกตก็คืออุดผง จานยัน บาง ตัวมีต่อโค้ดบางตัวไม่มีต่อโค้ดก็อาจจะหลงกันบ้างไม่มีนะแต่ว่าจานยันจะต้องมีกับอุดผงนะ ก็อาจจะเหมือนเกจิหลายหลายท่านนะแต่ว่า ต้องดูที่โค้ดกับรอยจานกับนั่นแหละอุดผงนี่แหละเนี่ย แล้วในตอนนั้นก็สร้างเป็นเหรียญไว้ด้วยเหรียญทองแดงมาเหรียญทองแดงแต่